สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เนี่ยคลินิกของเราก็เปิดให้บริการตามปกติแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยก็มีหลายคนเนี่ยหลังไมค์มาถามหมอนะคะว่าหมอเฟิร์นคะอยากจะมาฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์แต่ว่าก็มีนัดฉีดวัคซีนโควิด -19 เหมือนกัน อย่างนี้เนี่ยจะสามารถมาฉีดได้ไหมคะ มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า วันนี้หมอจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ โบท็อกหรือโบทูลินัมท็อกซินกับวัคซีนโควิด -19 พบว่าไม่มีรายงานนะคะผลข้างเคียงต่อกันนะคะทั้ง 2 ตัวดังนั้น ใครที่อยากจะฉีดโบท็อกแล้วก็อยากจะฉีดวัคซีนก็สามารถทำการรักษาทั้ง 2 อย่างได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ ทีนี้มากรณีของฟิลเลอร์บ้างนะคะ หลังจากเริ่มมีการนำวัคซีนโควิด -19 มาใช้โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น mRNA เนี่ย เราก็พบว่าเริ่มมีการรายงานเคสผู้ป่วยที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 หลังจากที่ได้เติมฟิลเลอร์ไปเนี่ยแล้วพบว่ามีอาการบวมแดงเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยวัคซีนในกลุ่มที่เป็นพวก mRNA นะคะ โดยอาการบวมแดงเหล่านี้เนี่ยก็มักจะเจอภายใน 1-2 วันหลังได้รับวัคซีนโควิด -19 และอาการบวมแดงเนี่ยมักจะเจอในคนที่เพิ่งเติมฟิลเลอร์มาภายใน 2 สัปดาห์ก่อนที่จะได้รับวัคซีนโควิด -19 ค่ะ ซึ่งอาการบวมแดงเหล่านี้เนี่ยทางการแพทย์เราเรียกว่าเป็น Delay Type Hypersensitivity Reaction นะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยสามารถหายเองได้ค่ะ หรือว่าสามารถรักษาให้หายเป็นปกติได้ด้วยยาแก้แพ้หรือยาลดบวมนะคะ ดังนั้นหมอเฟิร์นก็เลยแนะนำว่าหากเรามาพิจารณาเรื่องผลข้างเคียงที่เราพบได้แล้วเนี่ยข้อที่ 1 มันเจอได้น้อยมากค่ะ โอกาสที่เจอเพียงแค่ 0.02% เอง และกรณีที่ 2 ก็คือผลข้างเคียงที่มันเจอเนี่ยมันเป็นเพียงเล็กน้อย และเป็นเพียงชั่วคราว สามารถหายเองได้หรือสามารถรักษาให้กลับเป็นปกติได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยหากพิจารณาด้วยปัจจัยเหล่านี้แล้วเนี่ยใครที่มีฟิลเลอร์อยู่บนหน้า แล้วกำลังกังวลว่าจะฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้ไหมหมอแนะนำว่าฉีดได้ค่ะ หรือใครที่เพิ่งได้รับวัคซีนโควิด -19 มา แล้วอยากจะมาเติมฟิลเลอร์ ก็สามารถมาเติมได้ค่ะ แต่ระยะเวลาระยะห่างที่เราแนะนำก็คือ 2 สัปดาห์นะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าใครที่เพิ่งได้รับวัคซีนโควิด -19 ครบคอร์สเรียบร้อยแล้ว อยากจะมาเติมฟิลเลอร์ รอก่อน 2 สัปดาห์นะคะ หรือใครที่เพิ่งเติมฟิลเลอร์ไป อยากจะนัดไปฉีดวัคซีน ก็ให้ครบ 2 สัปดาห์ก่อนค่อยไปฉีดวัคซีนนะคะ